สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 13:26 นาที สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปทรงเป็นประธานในงานวันคล้ายวันสถาปนา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นปีที่ 131 ณ ธรรมสถานมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ในการนี้มีพิธีทอดผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยโดยเสด็จพระกุศลสมทบทุนการศึกษา สมเด็จพระสังฆราชเจ้า วาสนมหาเถระในพระสังฆราชูปถัมภ์ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงตั้งไว้สำหรับประทานแก่พระสงฆ์สามเณรนักศึกษา ในระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2567 จากนั้นประทานรางวัลคุณสัมปันโน แก่ผู้มีอุปการะคุณต่อมหาวิทยาลัย ประทานรางวัลวิชาจรณสัมปันโนแก่บุคลากรดีเด่น ประทานทุนการศึกษาแก่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 19 รูป และประทานของที่ระลึกแก่ผู้ร่วมโดยเสด็จพระกุศล โอกาสนี้ประทานพระสัมโมทนียกถาความตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยขึ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2436 เพื่อทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงเป็นปฐมบูรพาจารย์ ด้วยทุกๆพระองค์ล้วนทรงมุ่งหมายให้พระพุทธศาสนาสถาพรอยู่คู่โลกนี้ และเป็นหลักชัยของบ้านเมืองไทยอยู่ตราบกาลนาน การที่พระพุทธศาสนาจะดำรงคงมั่นจำเป็นต้องสร้างสรรค์พุทธบริษัทให้รู้ลึกและรู้รอบในวิชาตามกระบวนการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมที่ถูกต้อง หากการศึกษาพระปริยัติธรรมอ่อนแอผิดพลาดคลาดเคลื่อนหรือรวนเรไปตามอัตโนมัติแล้ว ย่อมปฏิบัติผิดและสอนผิดทำให้ไม่อาจเข้าถึงปฏิบัติธรรมและปฏิเวธธรรมได้ เวลา 16:07 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปยังอาคารอรไทยเทพกัญญา มูลนิธิมกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 และแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ถวายเป็นพระราชกุศลและพระกุศลแด่องค์พระบรมราชูปถัมภ์และองค์ประธานกำเนิดเนื่องในโอกาสครบ 131 ปี การก่อตั้งมหามกุฏราชวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งตามพระดำริของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส โดยพระบรมราชานุญาตในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2436 ซึ่งตรงกับวันสวรรคตของรัชกาลที่ 4 และพระราชทานนามว่ามหามกุฏราชวิทยาลัย เพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 4 เพื่อเป็นสถานศึกษาพระปริยัติธรรมของพระสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ในปี 2476 มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยจัดตั้งขึ้น เพื่อจัดหาทุนในการสนับสนุนกิจการต่างๆ ปัจจุบันได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาอย่างกว้างขวาง อาทิ จัดหาตำราเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งแด่พระภิกษุ สามเณรตามวัดต่างๆ ที่ขาดแคลน จัดสรรทุนบำรุงการศึกษาของสำนักเรียนต่างๆ และส่งเสริมการศึกษาวิชาการชั้นสูงของพระสงฆ์ในต่างประเทศ โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้ประทานทุนการศึกษา ประจำปี 2567 แก่ผู้แทนโรงเรียน 14 แห่ง รวม 130 ทุน